เดชาเดินขึ้นไปเลย ลงมาเฮ้ยตาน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 
รอวิ่ง
กูเชียร์พี่กูเชียร์ฝั่งนู้นอ่ะ
เอาครับบุกดันขึ้นไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวสีฟ้าไหนๆก็เสียแล้ว
ชิโร่ชิโร่ไล่ลูกบอลเลย ชิโร่ ไปยิงประตูทางโน้น
ฟ้าได้ทุ่มครับฟ้าได้ทุ่ม
ไปโน้น ชิโร่ขึ้นไปทางโน้นเลย
ว่าเราก็ ว่า เราเป็นของเราแล้วเราวิ่งไล่
สีฟ้า
ไปเลยรอมาเลย
มีคนเล่นฟุตบอลอยู่2 คนนะครับตอนนี้
พี่น้อง มาห้ามกดดัน ไม่เขารู้จักจะมีไอ้นี่เล่นไปคนเดียว
ฟ้าทุ่มต่อครับ ดันขึ้นไปหมดเลยนั่นแหละ ฟ้าครับ ไม่ต้อง ตั้งเป็นกองหลังครับ
ฟ้าทุ่มเลย
ไม่ต้องตั้งกองหลังครับดันขึ้นไปเลย
ไปเลยไปเลย
ดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปเลยนั่นแหละดันขึ้นไป
รอยิงมาทางโน้น
ดันขึ้นไปเลย ก้ามหนูไปยืนอยู่ตรงกลางเล่นอยู่ตรงกลาง ด้านหลัง ดัน นั่นแหละ
เร็ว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 กันไว้เอ้ย เก่งมาก รถ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอามาเก็บอะไรไหม
ไปเลย
นุ่นขึ้นหน้านุ่นขึ้นหน้านุ่น
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไปเลย
ไปเลยดันไปเลยนั่นแหละ
ยิงเลยยิงเลย
กามปูหนูขยับไปวิ่งไปหาเขาโน่นดิอย่าปล่อยพื้นที่ไว้ดันเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปหาคนนะ วิ่งหาคนนะ นั่นแหละ ไปเข้าไปบางคนนึงไปบางคนนึง นั่นแหละ เอาเขามาทุ่มไอ้เนยเธอไม่ต้องลงเธอไม่ต้องมาทุ่มดิเธออยู่ข้างหน้าไม่งั้นเธอก็จะมีใครเล่นล่ะทุ่มเลมเส้นไปทุ่มเลมเส้นไป
สู้ๆไปเลยไปเลยไปเลยโอ้
ได้ มันไม่ทันนะต้องทีนี้ให้ต้องให้ดิ้งอยู่หน้า
นิดเดียว
ใจเย็นใจเย็นปล่อยเลย
เด็กเด็ก
เด้ง
เดี๋ยวมึงแค่มันเล่นขึ้นมาเล่นหน้า
โอ้ย
เอาเลยลงแล้ว เอ้ยเก่งมาก
จับเตะเลยเตะเลย
เตะเลย เอ้ย
ก่อนเล่นสองจังหวะ ไปเลย
ขึ้นมาเลยไปเลยเออ
ไอ้ปาเต้
มะนาวลงไป
เทพมึงอะ
วิ่งออกมาก่อนวิ่งออกมาไม่เล่น
ชี้ไปแล้วชี้ไปแล้ว
ทำไรไอ้บอล
เอ้ากูไม่ได้ด่ามึงเลย กูบอกว่าด่าพี่ต้น
ไป เลยครับพี่ไปเลยผมพัดไป
วิ่งเลยวิ่ง
แย่งบอลช่วยหน่อย ชิโร่ไปเลย
ไม่ใช่กูแน่นอนกูเพิ่งมานั่งกูเพิ่งมาที่ เนี่ยอันตัวนี้เลย
เออ
ยิงได้สวยมากครับเกมยิงได้สวยมากลูกนี้ <laughs> ลืมไป ชิโร่
ไปเลยวิ่งมาเลย ไปเลย
ทำอะไร SMT ซ้อมมาประมาณ 6 เดือนแล้วนะครับ
เย
หมดเวลาการแข่ง้ขันครับขอเสียงตบมือกับนักกีฬาคู่พิเศษของเราด้วยนะครับหอบกันเป็นแถว
เออ
ปานขึ้นไปใช่ปาน ปานไม่ตามมาเรา
ไปเลย ไปเลย เก่งมาก เก่งมาก
ปานไปปานบุกขึ้นไปยี่ขึ้นไปยี่ อยู่กับป่าบ้านต๊อก
เออ ไปเลย
ไอ้ปานมึงอยู่แล้วมึงจะ เขียวขึ้นไปโขน ไปมึงไม่เขียวอ่ะเขียวขึ้นไป ไปกูคู่ได้เลยเขียวขึ้นไปเนี่ยในมุมอะ
นี่ ลงมา ออก
ไปเล่น
เคลียร์มาเออ
เบิ้มเบิ้มมึงไม่ต้องลงมามึงขึ้นอยู่บนนั้นเลยเบิ้มมึงขึ้นลงมามาเจ้า เข้าเลย
เออ
เบิ้มไอ้เบิ้มไม่ต้องลงมาด้านหน้าเลย เบิ้ม กลางอะทำใจกลางไปกลางเลย เดี๋ยวไปเลย
เปิดเลย ยิงหน้าเลย เออ ไปเลยเก่งมากไปเลยเอ้ย
เฮ้ยไม่จะจับโกไม่จับ
เอ้ย เอ้ย นิดเดียว
เบิ้มไม่ต้องลงมา
โอ้ย
โอ้โหนิดเดียวไม่ใช่ละ โหกระเตะโด่งกันจังกันโอ้โห
กันไว้
ปึ๊บ
เออ
เบิ้มมึงเบิ้ม มึงต้องลงมาอยู่นั่นแหละ เข้าเลยครับฝังครับฝังครับเว้ยเข้าเลย
แย่งเลยแย่งเลยโอ้ย
ก็นะ
โอ้ย กันไว้ โอ้ยเก่งมากไปเลย บางคลองไปเลยไปเลยไปเลยลูกไปเลย
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ลุกไปเลย
ยัดได้เลย
ไปเลยนะเลย
เอาฟันขึ้นไปฟันขึ้นไป
ขึ้นไปขึ้นไปช่วยเพื่อนเลย
ฮึบ ตรงนั้นรอบเลยอ่ะ
โอ้ เอ้ย ไปเลย โอ้ยเอ้ย
ไปไป
สปายไปสปายไปโอ้ไปเลยไปเลย
ไปไป ป้องกองวัน
เพิ่ม
ม้วนไปออก
สุดยอด เก่งมาก
เก่งมาก
เฮ้ย เก่งมาก กันไว้ กันไว้กันไว้กันไว้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเก่งมาก
อะไรอ่ะ
กันไว้โอเค
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ
น้ำ
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยประกบหน้าเลยประกบหน้าเลย
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เพิ่มเพิ่มเพิ่มอย่านั่นอย่านั่นเยอะเกินเพิ่ม
หมดแรง
เดี๋ยวหมดแรงเดี๋ยวหมดแรง
เบิ้มเก่งมากไปเบิ้มไปโอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เพิ่มไม่ต้องเล่นมาก หมดแรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปอยู่กลางคนหนึ่งอยู่กลางคนหนึ่งปันปันอยู่กลางสนามอะอยู่กลางเส้นสนามอะพอคิวประกบติดไว้คิว ไม่ต้องถึงกับแรงเกินไม่ต้องถึงกับแรงเกินเสาสองเลย ดูเสาสองนะดูข้ามกำแพงไปเสาสองอะไปเสาสองนู่นเลยเสาสองเลย
ไปเลย
ใจเย็นใจเย็นออกซ้ายมา
อ๋อ
โอ้
โอ้ย
ไปได้เบียดไป
เออ
เบียดไปอย่ารออย่ารอ
ไปเลยป้อม
โอ้โห ไม่เป็นไรออกรถด้วยออกรถด้วยออกรถด้วย เฮ้ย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 จะเดินไปหน้าบังหน่อยบังหน่อย
เออ
เอาเหนียววะ
เบียดไปเบียดไปเออนั่นแหละเบียดไปเบียดเบียดไปเตะ นั่นแหละ
ไปเลยไปเลย โอ้ ยิงยิง
เยี่ยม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 
เอาเลยยิงเลยโอ้
เฮ้ยเล่นเล่นเล่น
เร็วเร็วเร็ว
เล่นเล่น
ป้อมเลยป้อม
เอาได้ทุ่มได้ทุ่มเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ไม่ทันแล้ว
อ๋อ
ทำตัวใหญ่ทำตัวใหญ่ขยับขยับ
เต้สู้สู้ เปิ้มสู้สู้ คอยดูบอลด้วย
น้องหายใจลึกมั่นใจตัวเองนะครับ เต้ขยับมั่นใจตัวเอง
สู้สู้
Woke up in a mess, head spinning like a top. I'm feeling kinda blessed, but I just can't seem to stop. My shoes are different colors, my hair's a tangled mess, but life is fun this way. I'm thinking it's the best. Oh, I feel fresh today, like the sun won't go away. I'm laughing in the rain, dancing through the pain. My friends are calling crazy, but they don't understand. I'm rocking all this lazy with coffee in my hand. The world's a little hazy, but it's a masterpiece. I'm running kinda late, still floating like a breeze. Oh, I feel fresh today, like the sun won't go away. I'm laughing in the rain, dancing through the pain.